ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับว่า ApoB เนี่ยเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงโรคหัวใจที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย แต่พอไปตรวจจริง ๆ เห็นตัวเลขออกมาคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเป้าหมายของเราควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จะถอดรหัสตัวเลขที่ดูซับซ้อนให้กลายเป็นเป้าหมายที่เข้าใจง่าย และเอาไปใช้ได้จริงกัน ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามสำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพ ว่าค่า ApoB ที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นตรงกันหมดแล้วนะว่า ApoB เนี่ยมันแม่นยำกว่า LDL เยอะเลย แต่ว่าในทางปฏิบัติแนวทางการรักษา หรือแม้แต่ใบรายงานผลเลือดส่วนใหญ่ ก็ยังเน้นไปที่ค่า LDL เป็นหลักอยู่ดี มันก็เลยเกิดความสับสนสิครับว่าอ้าวแล้วเราจะตั้งเป้า ApoB ของเรายังไงดีล่ะ เอาล่ะครับ เพื่อแก้ปัญหานี้มันมีกรอบความคิดง่ายๆอันหนึ่งที่จะช่วยเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นความชัดเจนได้เลย นั่นก็คือเราจะมาแบ่งกลุ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดกันครับ หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือเราจะแบ่งความเสี่ยงออกเป็น 3 กลุ่ม หรือ 3 ตะกร้าก็ได้นะ ก็คือ ต่ำ ปานกลางแล้วก็สูง ซึ่งไอ้เจ้า 3 กลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นตัวกำหนดว่าเป้าหมาย ApoB ที่เหมาะสมของแต่ละคนควรเป็นเท่าไหร่ เอาละครับมาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ค่าเป้าหมาย APOB ที่จับต้องได้ เอาไปใช้ได้จริงสำหรับแต่ละกลุ่มความเสี่ยงเนี่ยมันคือตัวเลขเท่าไหร่กันบ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลย กลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำสุด กลุ่มนี้ก็คือคนที่แทบจะไม่มีปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจเลย หรือมีน้อยมากๆครับ สำหรับกลุ่มนี้เป้าหมายก็คือทำให้ค่า ApoB ต่ำกว่า 90 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรให้ได้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายเชิงป้องกันที่ดีเลยนะ ไม่ได้เข้มงวดจนเกินไป แล้วใครบ้างล่ะ ที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ ก็โดยทั่วไปเลยนะก็คือ คนที่มีความดันโลหิตปกติ ไม่ได้เป็นเบาหวาน และที่สำคัญคือไม่มีประวัติคนในครอบครัวใกล้ชิด เป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมองที่น่าเป็นห่วงครับ เอาละครับจากกลุ่มเสี่ยงต่ำสุดเนี่ยเราลองกระโดดข้ามไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง นั่นก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสุดเลย หรือที่ทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นการป้องกันทุติยภูมิพูดง่ายๆก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำนั่นเองครับ เป้าหมายสำหรับกลุ่มนี้จะเข้มงวดมากๆเลยนะครับ คือต้องกดให้ต่ำกว่า 60 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรให้ได้ ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือคนที่เคยมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดมาแล้ว กลุ่มเสี่ยงสูงสุดเนี่ยจะชัดเจนมากเลยครับ ใครบ้างล่ะ ก็คือคนที่เคยเป็นโรคหัวใจวาย หรือเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบมาก่อน เป้าหมายหลักของกลุ่มนี้คือทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำขึ้นมาอีกครับ ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือมีปัจจัยเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ยังไม่ถึงกับวิกฤต เป้าหมาย APOB สำหรับกลุ่มนี้ก็คือต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ และต้องขีดเส้นใต้เลยว่าตัวเลข 70 เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะอะไร เพราะมีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนครับว่าเป็นระดับที่การโตของคราบพลัคในหลอดเลือดเนี่ยมันมักจะหยุดลง หรือบางทีอาจจะลดลงได้ด้วยซ้ำไป แล้วใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงปานกลาง ก็อย่างเช่น คนที่มีความดันโลหิตสูง คนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่ไปทำแคลเซียมสแกนแล้วเจอว่ามีหินปูนเกาะที่หลอดเลือดหัวใจบ้างแล้ว หรือแม้แต่คนที่มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมที่ค่อนข้างชัดเจนครับ ทีนี้มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ มันทำให้เราเห็นเลยว่ากรอบความคิดนี้ถูกเอาไปใช้ตัดสินใจในชีวิตจริงยังไง การที่เขาเลือกเป้าหมายที่ต่ำกว่า 70 เนี่ย มันเป็นเหมือนกลยุทธ์ เพื่อชดเชยความเสี่ยงจากพันธุกรรมที่เขาเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ นั่นเองครับ เบื้องหลังคำพูดนั้นก็คือถึงแม้ว่าเจ้าของเคสจะดูแลตัวเองดีมากๆนะครับ ทั้งเรื่องกินเรื่องออกกำลังกาย แต่เขามีความเสี่ยงทางพันธุกรรมที่คุมไม่ได้อยู่ 2 อย่างใหญ่ ๆ เลย คือมีค่า LPA สูงมาก แล้วก็เป็นโรคถุงน้ำในไต ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจหมดเลย ดังนั้นการตั้งเป้า ApoB ให้ต่ำกว่า 70 มันก็เลยเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆ เพื่อจัดการความเสี่ยงโดยรวมทั้งหมดครับ เอาละครับ และนี่ก็คือตารางสรุปที่รวบรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลย จะเห็นเป้าหมายของทั้ง 3 กลุ่มชัดเจน เปรียบเทียบให้ดูทั้งเป้า ApoB และค่า LDL ที่น่าจะสอดคล้องกัน จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดง่ายๆครับ พอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ย มันก็มักจะมีคำถามอื่น ๆ ตามมาเสมอใช่ไหมครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาตอบคำถามที่คนสงสัยกันบ่อยที่สุดกันครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ แล้วก็สมเหตุสมผลมากๆด้วย ก็ในเมื่อยิ่งต่ำยิ่งดี แล้วทำไมเราไม่ตั้งเป้าให้ทุกคนไปที่จุดต่ำสุดเลยล่ะทำไมไม่ให้ทุกคนตั้งเป้าต่ำกว่า 60 ไปเลย คำตอบก็คือการจะกดค่า ApoB ให้ต่ำลงไปถึงระดับนั้นได้เนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วมันมักต้องใช้ยาเข้ามาช่วยครับ ซึ่งพอต้องใช้ยามันก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ที่จะได้กับเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับคนที่มีความเสี่ยงไม่สูงมากเนี่ยการใช้ยาอาจจะยังไม่คุ้มค่า หรืออาจจะไม่จำเป็นเสมอไปนั่นเองครับ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าบางคนยังตรวจค่า ApoB ไม่สะดวก หรือยังไม่มีเหตุบริการล่ะ จะทำยังไงดี ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่ามันมีอีกทางเลือกหนึ่งที่เชื่อถือได้มากๆ และใช้แทนกันได้ดีเลย ค่าที่ว่านี้ก็คือ non HDL cholesterol ครับ เป็นตัวชี้วัดที่เชื่อถือได้มาก ๆ เลยนะ และข้อดีสุดๆ คือมันคำนวณได้ง่ายมาก ๆ จากผลตรวจไขมันมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนี่แหละครับ แค่เอาค่าคอเลสเตอรอลรวมทั้งหมด มาลบกับค่า HDL แค่นั้นเองเลย ง่ายมาก และนี่ก็คือตารางเป้าหมายของ non HDL cholesterol สำหรับแต่ละกลุ่มความเสี่ยงครับ จะเห็นว่ากลุ่มความเสี่ยงต่ำเป้าคือต่ำกว่า 130 กลุ่มปานกลางต่ำกว่า 100 และกลุ่มเสี่ยงสูงต้องต่ำกว่า 85 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร นี่ก็เป็นอีกเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้เลยทันทีเหมือนกันครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้มันแสดงให้เห็นถึงแนวทางการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่มันเฉพาะเจาะจงกับแต่ละคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ นี่อาจจะเป็นภาพของอนาคตในการจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพหรือเปล่า ที่เราทุกคนสามารถทำความเข้าใจ แล้วก็นำไปปรับใช้กับตัวเองได้
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับ การวัดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยค่าที่เรียกว่า apolipoprotein B หรือ ApoB ครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ชี้ว่ามันอาจจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีกว่า LDL คอเลสเตอรอลที่เราคุ้นเคยกันเสียอีกนะ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ในวงการแพทย์หัวใจและหลอดเลือด
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาสกัดเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลนี้กันครับ ว่าเราจะใช้ ApoB เนี่ยมาประเมินความเสี่ยง แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเองได้ยังไง
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อแนวทางปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ยังเน้นที่ LDL อยู่
ใช่เลยค่ะ คือประเด็นสำคัญคือแม้ว่า ApoB จะวัดจำนวนพาหนะที่ขนส่งไขมันร้ายในเลือดได้แม่นยำกว่านะคะ คือจำนวนพาหนะเนี่ยแหละค่ะ ที่สัมพันธ์กับความเสี่ยงโดยตรง
อ๋อครับ
แต่การที่guideline หลักๆ ส่วนใหญ่ยังอิงกับ LDL เป็นหลักเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามว่า เอะแล้วเราควรจะตั้งเป้า ApoB ไว้ที่เท่าไหร่ดีล่ะคะ
นั่นสิครับ คือมันเหมือนกับมีของที่ดีกว่า แต่เรายังใช้เกณฑ์เดิมอยู่เป็นหลัก แล้วทำไม ApoB ถึงอาจจะดีกว่า LDL ล่ะครับ ข้อมูลเขาอธิบายไว้ยังไงบ้าง
คือข้อมูลอธิบายว่า APOB เนี่ย มันนับจำนวนอนุภาคของไขมันกลุ่มเสี่ยงโดยตรงเลยค่ะ
จำนวนอนุภาค
ใช่ค่ะ ต่างจาก LDL ที่วัดปริมาณไขมันในอนุภาค ซึ่งบางทีเนี่ย อนุภาคอาจจะเล็กๆ แต่มีเยอะมาก หรืออาจจะใหญ่แต่มีน้อย
อืม
พอวัดปริมาณไขมันรวมๆ มันอาจจะเท่ากัน แต่จำนวนอนุภาคจริง ๆ ที่ไปเกาะผนังหลอดเลือดได้มันต่างกัน ความเสี่ยงก็เลยไม่เท่ากัน APOB เลยให้ภาพตรงนี้ชัดกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือนับเป็นคันเลย ไม่ได้นับว่าแต่ละคันบรรทุกมันหนักแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะในกรณีที่ค่า LDL กับ APOB มันดูขัดแย้งกัน ที่เขาเรียกว่า discordance นะคะ
Discordance
ค่ะ เช่น บางคนค่า LDL ดูไม่สูงมาก แบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่พอไปวัด APOB กลับพบว่ามีจำนวนอนุภาคไขมันร้ายสูงลิ่วเลย
โอ้
ซึ่งมันก็แปลว่าความเสี่ยงจริง ๆ เนี่ย อาจจะสูงกว่าที่เราคิดเยอะ ถ้าเราดูแค่ LDL อย่างเดียว ก็อาจจะประเมินพลาดไปได้ค่ะ
อืม นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แสดงว่าอาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ดูเหมือนความเสี่ยงต่ำจากค่า LDL แบบเดิม ๆ แต่จริง ๆ แล้วมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ จากการมีอนุภาค ApoB สูง
ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าแปลกนะครับที่ตัวชี้วัดดีๆ แบบนี้ยังไม่ค่อยถูกนำมาใช้เป็นมาตรฐานหลักเท่าไหร่
ก็นำมาสู่ความท้าทายที่เราจะคุยกันวันนี้ละค่ะ คือ guideline ส่วนใหญ่ยังอิงกับ LDL ทำให้ทั้งคุณหมอเองหรือคนทั่วไปก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะตั้งเป้า ApoB อย่างไรดี
อืม ครับ
แต่ว่าต้องกังวลค่ะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ เขาเสนอแนวทางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราจะหาเป้าหมาย ApoB ที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้ยังไง มาลองแกะดูแนวทางที่ข้อมูลนี้เสนอกันครับ
ค่ะ แนวคิดหลักๆ เลยนะคะ คือการแบ่งคนตามระดับความเสี่ยงพื้นฐาน ซึ่งข้อมูลนี้แบ่งง่ายๆเป็น 3 กลุ่มค่ะ
3 กลุ่มน่าสนใจครับ เริ่มที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มความเสี่ยงต่ำ low risk อันนี้คือคนแบบไหนครับ
กลุ่มนี้คือคนที่มีสุขภาพโดยรวมค่อนข้างดีเลยค่ะ ความดันโลหิตปกติ ไม่เป็นเบาหวาน ไม่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ หรือหลอดเลือดสมองในอายุที่ยังน้อยๆ
ครับ
พูดง่ายๆคือปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรค่ะ
แล้วเป้าหมาย ApoB สำหรับคนกลุ่มนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ข้อมูลแนะนำให้ตั้งเป้าไว้ที่ต่ำกว่า 90 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร mgdL ค่ะ
ต่ำกว่า 90
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบคร่าวๆนะคะ ก็จะใกล้เคียงกับเป้าหมาย LDL ที่ต่ำกว่า 100 mgdL ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะครับ 90 mgdL นี้ฟังดูเหมือนจะต่ำกว่าค่าปกติที่เราเห็นในผลแลบทั่วไปหรือเปล่าครับ ปกติค่า reference range มันอาจจะสูงกว่านี้นิดหน่อย ทำไมเราต้องตั้งเป้าให้ต่ำกว่าล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และนี่คือ insight สำคัญอย่างหนึ่งจากข้อมูลนี้เลย คือคำว่าค่าปกติในใบแลบนะคะ มันมักจะอิงจากค่าเฉลี่ยของประชากรทั่วไป
อ๋อ ครับ
ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะประเทศทางตะวันตกเนี่ย โรคหัวใจเป็นสาเหตุการตายอันดับต้น ๆ เลยนะคะ การที่ค่า APOB ของเราอยู่ในระดับปกติ หรือค่าเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่ เช่น อาจจะประมาณ 100 mgdL เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราปลอดภัยนะคะ
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะ ที่กำลังมีความเสี่ยงกันอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือปกติไม่ได้แปลว่าสุขภาพดีที่สุดหรือความเสี่ยงต่ำสุดสินะครับ มันแค่แปลว่าเราเหมือนคนส่วนใหญ่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มีความเสี่ยงโรคหัวใจกันอยู่แล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีความเสี่ยงต่ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว การตั้งเป้าให้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 90 mgdL เนี่ย จึงเป็นการมองไปที่ระดับที่เหมาะสมหรือ optimal มากกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในระยะยาว
ครับ
แม้ข้อมูลจะบอกว่าจริง ๆ ที่ระดับนี้ก็ยังอาจเกิด plaque ได้ในบางคนที่มีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงชัดเจน การคุมให้อยู่ในระดับนี้ก็ถือเป็นเป้าหมายที่ดี และไม่สุดโต่งเกินไปค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับตบขึ้นครับ ทีนี้ขยับไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มความเสี่ยงสูงมาก very high risk หรือกลุ่มที่ต้องการการป้องกันทุติยภูมิ secondary prevention กลุ่มนี้คือคนที่เป็นโรคแล้ว ต้องการป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนี้คือผู้ที่เคยมีอาการของโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือหลอดเลือดสมองมาแล้ว เช่น เคยหัวใจวาย เคยเส้นเลือดสมองตีบ หรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างชัดเจนแล้ว
ครับผม
เป้าหมายหลักของกลุ่มนี้คือ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
สถานการณ์ของกลุ่มนี้น่าจะชัดเจนกว่ากลุ่มแรกเยอะเลยนะครับ แล้วเป้าหมาย ApoB ของพวกเขาล่ะครับ ควรจะเข้มงวดแค่ไหน
สำหรับกลุ่มนี้ข้อมูลแนะนำเป้าหมายที่เข้มงวดขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือต่ำกว่า 60 มิลลิกรัมเดซิลิตร
โอ้โห ต่ำกว่า 60 เลย เทียบเป็น LDL นี่คือประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เทียบได้คร่าวๆกับ LDL คอเลสเตอรอลที่ต่ำกว่า 55 มิลลิกรัมเดซิลิตรเลยค่ะ
ต่ำกว่า 55
ใช่ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยใหญ่ๆ สนับสนุนเยอะมากว่าการกดระดับ LDL ให้ต่ำถึงระดับนี้ ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงมากเนี่ย ช่วยลดอัตราการเกิดเหตุการณ์ซ้ำได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ ครับสำหรับคนที่เคยเจอเหตุการณ์มาแล้ว แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่า ถ้าต่ำขนาดนั้น 60 มันดีมาก ๆ เลยทำไมเราไม่แนะนำให้ทุกคนตั้งเป้าต่ำเท่านั้นไปเลยล่ะครับ แบบว่าป้องกันไว้ก่อนเลย
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ แต่ในความเป็นจริงมันมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือการจะลด ApoB ให้ต่ำถึง 60 mgdl เนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้ด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
เช่นการคุมอาหารแบบสุดๆ หรือออกกำลังกายหนักๆ เนี่ยอาจจะไม่พอ ยกเว้นแต่จะมีพันธุกรรมพิเศษจริง ๆ ที่ทำให้ไขมันต่ำมากๆอยู่แล้ว
หมายความว่าส่วนใหญ่ต้องพึ่งยา
ถูกต้องค่ะ ซึ่งพอต้องใช้ยาเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงความสมดุลระหว่างประโยชน์กับปัจจัยอื่น ๆ ด้วย ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แม้ไม่ใช่ทุกคนแต่ก็มีโอกาสเจอ
ครับ
และภาระในการต้องกินยาต่อเนื่องไปเรื่อย ๆสำหรับคนที่มีความเสี่ยงยังไม่สูงมาก หรือยังอยู่ในขั้นป้องกันประถมภูมิ คือยังไม่เคยเป็นโรค การต้องรับภาระเหล่านี้ เพื่อกด ApoB ให้ต่ำสุดๆ อาจจะไม่คุ้มค่า หรืออาจจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นไม่มากนัก เมื่อเทียบกับความเสี่ยงและต้นทุนที่เพิ่มเข้ามา
เข้าใจแล้วครับ มันจึงเป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของแต่ละคนจริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นเรื่องของการหาจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละคน ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มที่อยู่ตรงกลาง กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มความเสี่ยงปานกลาง intermediate risk กลุ่มนี้คืออยู่ระหว่าง 2 กลุ่มแรกสินะครับ
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือคนที่มีปัจจัยเสี่ยงบางอย่าง แต่ยังไม่เคยมีอาการของโรคหลอดเลือดหัวใจหรือสมองนะครับ เช่น อาจจะมีความดันโลหิตเริ่มสูง มีภาวะก่อนเบาหวาน หรือตรวจพบแคลเซียมเกาะหลอดเลือดหัวใจบ้าง แบบว่าแคลเซียมสกอร์ไม่ใช่ศูนย์แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตครับ
ครับผม สำหรับกลุ่มกลางๆ แบบนี้ เป้าหมาย ApoB ที่แนะนำคือเท่าไหร่ครับ
ข้อมูลแนะนำเป้าหมายที่อยู่ระหว่าง 2 กลุ่มแรกครับ คือต่ำกว่า 70 mgdL ต่ำกว่า 70 ตัวเลขนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ ทำไมต้องเป็นระดับนี้
มีข้อมูลจากการศึกษาค่ะ ที่ชี้ว่าระดับ ApoB ประมาณนี้แหละค่ะ 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตร มันสัมพันธ์กับจุดที่การสะสมของคราบพลักในหลอดเลือด มักจะเริ่มชะลอตัวลง หรืออาจจะถึงขั้นหยุดการเติบโตได้
อ๋อ
หรือบางทีก็อาจจะลดขนาดลงได้เล็กน้อยด้วยซ้ำ ซึ่งระดับนี้เทียบได้คร่าวๆกับ LDL ประมาณ 70-80 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ เป็นระดับที่เชื่อว่าช่วยยับยั้งการลุกลามของโรคได้ดีพอสมควรสำหรับคนที่มีความเสี่ยงปานกลางค่ะ
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยครับ ผู้เขียนข้อมูลยกตัวเองเป็นกรณีศึกษาเลย เขาบอกว่าตัวเองจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงปานกลางนี่แหละ
ใช่ค่ะ ตัวอย่างนี้ช่วยให้เห็นภาพการประยุกต์ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ คือแม้ว่าเขาจะคุมปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนได้ดีมากๆเลยนะ ทั้งความดันน้ำตาล การออกกำลังกายอาหาร การไม่สูบบุหรี่ แต่เขามีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมที่เลี่ยงไม่ได้อยู่ 2 อย่าง
ใช่ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมที่ว่าคือ 1. ระดับ LPA หรือไลโปโปรตีน A สูงกว่าปกติมาก ซึ่ง LPA เนี่ยเป็นอนุภาคไขมันชนิดหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดและพลักในหลอดเลือดโดยตรงเลยค่ะ
LPA
ใช่ค่ะ และมันมักจะถูกกำหนดโดยพันธุกรรมเป็นหลัก ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยมียาที่ลด LPA ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรด้วย 2 คือเขามีโรคถุงน้ำในไตหรือ Polycystic Kidney Disease PKD
อ๋อโรคถุงน้ำในไต
ค่ะ ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมที่นอกจากจะส่งผลต่อไตโดยตรงแล้วเนี่ย ยังเพิ่มความเครียดให้กับระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้ความเสี่ยงโรคหัวใจสูงขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับว่าทำไม LPA สูงกับโรคไต ถึงเพิ่มความเสี่ยงให้เขาเป็นพิเศษ แล้วด้วยปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมเหล่านี้ มันส่งผลต่อเป้าหมาย APOB ของเขายังไงครับ
คือแม้ว่าเขาจะคุมไลฟ์สไตล์ได้ดีเยี่ยมมากๆ จนค่า APOB ตามธรรมชาติของเขาอยู่ที่ประมาณ 80 mg/mdl
ครับ 80
ซึ่งถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรม 2 อย่างนี้นะคะ ค่า 80 อาจจะพอยอมรับได้ในกลุ่มเสี่ยงปานกลาง แต่เพราะเขามีความเสี่ยงพิเศษเพิ่มเติมจาก LPA และ PKD เขาจึงต้องการกดปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมได้อย่าง ApoB เนี่ยให้ต่ำลงไปอีก
อืม
เพื่อชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากส่วนที่เขาควบคุมไม่ได้ค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างกันชนหรือ safety margin เพิ่มเติมให้ตัวเองสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป้าหมายส่วนตัวของเขาจึงเป็นการกด ApoB ให้ต่ำกว่า 70 mg per deciliter
ต่ำกว่า 70
ค่ะ ซึ่งข้อมูลระบุว่าปัจจุบันเขาใช้ยาในกลุ่มสแตตินทำให้ควบคุม ApoB ได้ประมาณ 65 mg per deciliter ซึ่งเป็นระดับที่เขารู้สึกว่าโอเคเหมาะสมกับโปรไฟล์ความเสี่ยงของตัวเอง
ครับ
แล้วเขาก็กำลังทดลองปรับยาอยู่เรื่อยๆ เพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดต่อไป แต่หลักๆ คือเล็งเป้าไว้ที่ต่ำกว่า 70 เนี่ยแหละค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายมันไม่ได้ตายตัวจริง ๆ แต่ต้องปรับให้เข้ากับบริบทความเสี่ยงเฉพาะบุคคลมาก
สำคัญมากค่ะ และต้องย้ำอีกครั้ง ตามที่ข้อมูลเน้นนะคะว่า ค่าเป้าหมายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น 90 70 หรือ 60 เนี่ย เป็นแนวทางเบื้องต้น
ๆ ครับ
อาจมีการปรับเปลี่ยนได้เมื่อมีข้อมูลใหม่ๆ เพิ่มขึ้น และการตัดสินใจสุดท้าย ควรทำร่วมกับแพทย์ผู้ดูแลเสมอค่ะ
แน่นอนครับ
ข้อดีคือปัจจุบันการตรวจ APOB ก็เข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็ราคาไม่แพงมากแล้วด้วยค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ตรวจ APOB หรือว่าอาจจะตรวจไม่สะดวก มีทางเลือกอื่นในการประเมินที่ใกล้เคียงกันไหมครับ แบบที่ใช้ผลเลือดพื้นฐานทั่ว ๆ ไปได้เลย
มีทางเลือกที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ และข้อมูลก็แนะนำไว้เช่นกัน นั่นคือค่า non HDL cholesterol ค่ะ
Non HDL cholesterol
ใช่ค่ะ คำนวณง่ายสุด ๆ เลยค่ะ แค่เอาค่า total cholesterol หรือ cholesterol รวม ลบด้วยค่า HDL cholesterol หรือไขมันดี ที่ได้จากผลตรวจไขมันมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ
โอ้โห ง่ายจริง ๆ ด้วยแค่ลบเลขเอง แล้วความแม่นยำล่ะครับ พึ่งพาได้แค่ไหนเมื่อเทียบกับ APOB
ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่า non HDL cholesterol เป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงโรคหัวใจที่เชื่อถือได้และแข็งแกร่ง robust เกือบจะเทียบเท่า ApoB เลยทีเดียว
โอ้
และแน่นอนว่าเหนือกว่า LDL cholesterol ค่ะ เพราะมันรวมเอาไขมันร้ายทุกชนิดที่อยู่ในอนุภาค ApoB ไว้ทั้งหมด ยกเว้น HDL ออกไป
เยี่ยมเลย เป็นทางเลือกที่สะดวกและดูน่าเชื่อถือมาก งั้นก็ต้องมีเป้าหมายสำหรับ non HDL ด้วยใช่ไหมครับ ให้มันสอดคล้องกับเป้า ApoB ที่เราคุยกันมา
แน่นอนค่ะ ข้อมูลก็เทียบเป้าหมายไว้ให้เสร็จสรรพเลย ดังนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับกลุ่มความเสี่ยงต่ำ เป้าหมาย non HDL ควรต่ำกว่า 130 มิลลิกรัม per deciliter อันนี้เทียบเท่า ApoB 90 นะคะ
ต่ำกว่า 130
สำหรับกลุ่มความเสี่ยงปานกลาง เป้าหมาย non HDL ควรต่ำกว่า 100 มิลลิกรัม per deciliter เทียบเท่า ApoB 70 ค่ะ
ต่ำกว่า 100
และสำหรับกลุ่มความเสี่ยงสูงมาก เป้าหมาย non HDL ควรต่ำกว่า 85 มิลลิกรัม per deciliter ค่ะ อันนี้เทียบเท่า ApoB 60
ต่ำกว่า 85 ครบถ้วนชัดเจนเลยครับทำให้ไม่ว่าเราจะตรวจ ApoB หรือใช้ non HDL ก็พอจะมีแนวทางในการตั้งเป้าหมายได้แล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราประเมินและจัดการความเสี่ยงได้ละเอียด แล้วก็ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
โอเคครับ งั้นขออนุญาตสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้กันสักนิดนะครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือ การเข้าใจว่า ApoB หรือทางเลือกคือ non HDL cholesterol เนี่ย ให้ภาพความเสี่ยงโรคหัวใจที่แม่นยำกว่า LDL cholesterol แบบเดิมๆ
ค่ะ
เพราะมันสะท้อนจำนวนอนุภาคไขมันร้ายโดยตรงเลย และการตั้งเป้าหมายระดับ ApoB หรือ non HDL ก็ควรจะแตกต่างกันไปตามระดับความเสี่ยงพื้นฐานของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต่ำกว่า 90 ต่ำกว่า 70 ไปจนถึงต่ำกว่า 60 สำหรับ ApoB หรือถ้าเป็น non HDL ก็คือต่ำกว่า 130 100 และ 85 ตามลำดับความเสี่ยง
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย เน้นย้ำว่าอย่าหยุดแค่การดูค่า LDL หรือดูว่า เอ๊ะ อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ แต่ควรมองให้ลึกถึงจำนวนอนุภาคผ่าน ApoB หรือ non-HDL
ครับ
และปรับเป้าหมายให้เหมาะสมกับความเสี่ยงเฉพาะตัวของเรา ซึ่งอาจจะต้องรวมถึงปัจจัยอื่น ๆ นอกเหนือจากไขมันด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อที่คุณหมอจะฝากไว้ใช่ไหมครับ
ประเด็นชวนคิด
ใช่ค่ะ คือหลังจากที่เราเน้นเรื่องการตั้งเป้าหมายไขมันอย่าง APOB หรือ non HDL กันไปแล้ว ตัวอย่างในข้อมูลก็ยังชี้ให้เห็นความสำคัญของปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่มีผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ
อืม
เช่นปัจจัยทางพันธุกรรมอย่าง LPA หรือผลกระทบจากโรคประจำตัวอย่างโรคไตที่คุยกันไป มันจึงชวนให้เราตั้งคำถามต่อยอดไปอีกว่า นอกเหนือจากไขมันแล้วเนี่ย ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ไม่ใช่ไขมัน หรือ non lipid risk factors อะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะต้องนำมาพิจารณาอย่างจริงจังมากขึ้น ในการประเมินภาพรวมความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดของแต่ละคน
ครับ
เพื่อให้การวางแผนดูแลสุขภาพของเรานั้น มันสมบูรณ์และรอบด้านอย่างแท้จริงนะคะ